สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกๆคนพบกับผมอีกแล้วนะครับ จากช่องโชคกมลนะครับ ถ้าถูกใจคลิปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับทุกๆคน วันนี้นะครับการทำงานของผมนะครับ ขึ้นเศษเหล็กไปส่งโรงงานนะครับท่านผู้ชมนี่คือเศษเหล็กนะครับ ขึ้น2เที่ยวนะครับท่านผู้ชมนี่ครับเศษเหล็กนี่ครับ ด้านซ้ายมือนี่ภาพเล็กๆนั่นก็คือขึ้นรอบที่2นะครับ ด้านขวามือ คือรอบแรกนะครับท่านผู้ชมนี่ครับด้านขวามือ นี่ครับ ด้านขวามือนี่จะเป็น เหล็กหนานะครับท่านผู้ชมนี่ครับจะเป็นเหล็กหนา ที่ผมแยกนะครับ การแยกเหล็กนะครับสำคัญมากนะครับท่านผู้ชมเพราะว่าจะเป็นกำไร ของเรานะครับ เพราะว่าเราก็ลงทุนซื้อมา ถ้าคัดแยกได้ ก็จะเป็นกำไรมีกำไรเพิ่มขึ้นมานะครับท่านผู้ชม นี่ครับนี่คือเศษเหล็กนะครับ นี่ครับ พนักงานผมกำลังขึ้นนะครับท่านผู้ชมนี่ครับเป็นเศษเหล็ก เหล็กรวมเหล็กหนาอันนี้เป็นเหล็ก ของรถ3ล้อนะครับ ที่ผมเคยลงคลิปนะครับทุกๆคนนี่ครับ ที่ผมมาตัดซื้อมาแล้วก็ตัด นะครับ จะเป็นเหล็กหนาเหล็กรวมเหล็กเครื่องใช้ไฟฟ้าเก่าที่ผมซื้อมานะครับท่านผู้ชม แล้วก็เหล็กที่ผมรับซื้อด้วยนะครับ ก็มีลูกค้าไปขายให้นะครับมาส่งผมที่โรงงานนะครับทุกคน นี่ครับ ขึ้นเหล็กวันนี้แดดร้อนสุดยอดมากเลยนะครับทรมานมากเลยนะครับ กับการทำงานวันนี้แดดร้อนสุดยอดเลยนะครับทุกคนนะครับ